ค่ะสวัสดีค่ะ รุจิกาญจน์เครื่องรางวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิม วันนี้ก็ได้นำวัตถุมงคล เป็นมีดหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวล ก็ได้นำมารีวิวให้กับทุกท่านที่รักศรัทธาในวัตถุมงคลของครูบาอาจารย์นะคะ เป็นด้ามไม้ฝักไม้ ขนาดความยาวเฉพาะใบเกือบ 7 นิ้ว รวมด้ามและฝัก 11 นิ้ว รวมด้ามและฝัก 11 นิ้วนะคะ กลันแน่นนะคะ เฉพาะใบก็เกือบ 7 นิ้ว รวมด้ามและฝัก 11 นิ้ว ผ่านเข้ามาชมแล้วสนใจทักมาสอบถามพูดคุยกันได้นะคะ หรือแอดไลน์เข้ามาได้ที่เบอร์ 0926629665 รุจิกาญจน์นะคะ เก่านะคะ เก่าธรรมชาติ มีดหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลด้ามไม้ฝักไม้ ขนาดความยาวเฉพาะใบเกือบ 7 นิ้ว รวมด้ามและฝัก 11 นิ้ว ทักทายเข้ามาพูดคุยเพิ่มเติมได้นะคะ หรือแอดไลน์เข้ามาได้เลย ที่เบอร์ 0926629665 รุจิกาญจน์นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ รุจิกาญจน์เครื่องรางวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิม สวัสดีค่ะ